ตอนนี้น้ำอยู่จังหวัดอุบลก็เริ่มลดแล้วนะครับ สามสิบสี่สิบเซนแล้วครับ หม่องแล่นว่าวของบ่าวเจ๋งนะครับโอเคสำหรับมื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลมีสนูใบใหม่มาให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ สำหรับสนูใบนี้ก็เป็นสนูใบหวายขั้นหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ใบโตสิบสี่มิล เดี๋ยวให้พี่น้องชาวว่าวมารับฟังกันครับแก่งบ่องน้ำท่วมนี่แหละครับ นี่ครับ อ่ะเริ่มครับ ครับ รู้สึกว่า สายธนูอยากสั่นนะครับ แกงบ่ค่อยได้เป็นจังหวะปานใดครับเสือกกับพันมือ นะครับ สำหรับสนูใบหวายใบนี้นะครับกะดังประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สถานที่นี่ ก็จะเป็นสถานที่ที่ผมเคยเรียนวาวแต่ก่อนนะครับ ช่วงที่เกี่ยวเขาปองนี้ก็เป็นหน้าพ่อใหญ่นะครับ ครับ อ่าเคยถ่วมเทื่อนึงครับปีหกสองเทื่อก็บ่ได้ถ่วมปานนี้นะครับ ปีนี้ปีหกห้ารู้สึกว่าจะหนักครับหนักในรอบสี่สิบสี่ปีครับตั้งแต่ปีปียี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ น้ำขึ้นมาหอดผีนะครับนี่ครับ ขึ้นมาหอดกำแพงผีเลยครับเพิ่งลดได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ลดได้อยู่ประมาณเกือบห้าสิบเซนแล้วครับโดยประมาณมึงจากสายตา ครับห้าสิบเซนแล้วครับ โอเคครับสำหรับสนูใบหวายใบนี้ ถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมก็ขออนุญาตตั้งใบหนาไว้นะครับเพื่อบ่ให้ใบเกิดใบชำรุดครับแต่เวลาใส่บนวาล์วนะครับทำนองเสียงก็จะเดินไปเองนะครับ ครับ เน้นใบหนาจังหน่อยนะครับผมทำนองเสียงเวลาไล่ก็ อ่าก็จะไล่ขึ้นอย่างยากเนี่ยจักหน่อยนะครับแต่เวลาขึ้นฟ้าแต่ทำนองจะดีดออกไปเองนะครับ ครับโอเคถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ อย่าลืมฝากกด subscribe เพื่อเป็นสักหนึ่งกำลังใจผมไม่เด้อครับในการถ่ายทำคลิปนี้และก็จะบ่พลาดคลิปต่อไปของผมครับไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ